สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามาเที่ยวที่จันทบุรีนะคะ เราจะมาพักกันที่เพลินจันท์โฮมสเตย์ค่ะ ทริปนี้เราก็จะเลือกมาพักที่นี่นะคะ ที่พักของทางโฮมสเตย์ก็จะสร้างอยู่บนสระน้ำกร่อยนะคะ ก็จะมีน้ำใสๆเหมือนน้ำทะเลเลยนะ แล้วก็จะมีกระดานให้เล่นด้วยนะ มีสไลเดอร์นะคะ มีกิจกรรมมีพวกพายเรือคายักด้วยนะ ถ้าใครอยากจะพายก็พายได้ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องพักของเรานะคะ แหมนายแบบก็หล่อซะด้วยสิ ห้องพักของเราก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ มีตู้เย็นนะคะ มีเครื่องปรับอากาศ แล้วก็มีทีวีให้นะคะ มาถึงก็ใช้งานเลย เก็บของเสร็จแล้วก็มาทานข้าวเที่ยงกันนะคะ ทางโฮมสเตย์จะจัดอาหารเที่ยงไว้ให้เรานะคะ เป็นเซตอาหารกลางวันก็จะมีปูผัดผงกะหรี่ มีน้ำพริกไข่ปู มีแกงหมูชมวงนะคะ มีแกงส้มชะอมกุ้งนะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะมาเช็คอินนั่งดื่มกาแฟกันที่คาเฟ่ของด้านหน้านะคะ ชื่อว่าเพลินคาเฟ่ ระหว่างที่รอจะไปชมเหยี่ยวกันนะคะ จะบอกว่าขนมของเขาน่าทานมากๆเลย เมนูที่เราสั่งก็จะสั่งเป็นเมนูชาไทยมะพร้าวนะ ข้างบนก็จะเป็นชาไทยนุ่มๆละมุนละมุน แล้วก็จะเป็นน้ำมะพร้าวด้านล่าง จากนั้นแล้วเขาก็จะพาเราไปดูเหยี่ยวกันนะคะ ที่บริเวณป่าชายเลนนะ แล้วก็จะชมธรรมชาติของป่าชายเลนข้างทางไปเรื่อยๆนะคะ นี่จะเป็นฝูงเหยี่ยวที่เขาพามาชมกันนะสองข้างทางก็จะเป็นป่าชายเลนนะคะ แล้วเขาจะจอดให้เราเล่นน้ำด้วย ประมาณ ยี่สิบ นาที กลับมาเราก็มาจัดหนักกับสไลเดอร์และเครื่องเล่นในสระว่ายน้ำของเรา ก่อนที่จะไปทานอาหารกัน รายการอาหารมื้อเย็นนะคะ จะเป็นลายแบบบุฟเฟ่ต์นะ แต่ว่าทางโฮมสเตย์เขาจะจัดไว้ให้เราเป็นชุดๆ ถ้าหากว่าทานหมดหรือว่าไม่พอก็สามารถเรียกเติมได้นะคะ พนักงานจะมาเติมให้ที่โต๊ะเลย ดูหน้าอีอ้วนนี้ซะก่อน มีความสุขมาก มื้อเช้านะคะก็จะมีลายสลัดนะคะ แล้วก็จะมีขนมปัง มีปาท่องโก๋นะ แล้วก็จะมีข้าวต้มทะเลนะคะ ข้าวต้มทะเลนี่อร่อยมากเลยนะ จากนั้นเขาก็จะมีผัดเส้นจันทร์นะคะ มันก็จะออกหวานๆหน่อยนะ โดยส่วนตัวไม่ค่อยชอบ ก่อนกลับนะคะ ก็จะไปแวะสักการะบูชาพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ที่ศาลหลักเมืองนะ เพื่อความเป็นสิริมงคล การมาถึงจันทบุรีเราต้องมาไหว้ศาลหลักเมืองนะ ไม่อย่างนั้นจะถือว่ามาไม่ถึงเมืองจันทร์นะจ๊ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ